เอา
มันออก
ดึงไหมนะ
นั่นน่ะออก ตัวไหน มันเคยเชี่ยถูกสองทีแล้วไหมนะ
เอาสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัชนี ชาแนลโอ้ตอนนี้เราอยู่กับ น้องเอวานะครับเนาะ เอ๊ะเดือนน้องอะไรเนาะ แม่นะครับอยู่ดีเรื่องมาบอกยายครับบอกเลขยายครับ แล้วมีอีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดสังเกตเนาะ น้องเขามี เกล็ด พญานาคอยู่ด้วยนะครับมาดูกันว่าน้อง จะให้เลขตัวไหนครับอยู่ดีก็เดินดิ่งไปชี้ป้ายทะเบียนรถของคุณยายหมอแมวเลยไปดูกันครับว่า น้องจะให้เลขตัวไหนพญานาคนะครับนี่
ใช่เหรอ
ครับนี่เนี่ย
อ้าว
เกล็ดพญานาคเลยนี่
ใครบอก ใครบอก
นั่น ว่าแล้ว อุ้ย
ฮะ
เต็มหลังเลยครับ
ก็เพิ่งได้บอกได้สองงวดเอง51ก็47มันกลัวเห็นไหมล่ะ
อุ้ยเต็มหลังเลยครับนี่ลูกหลานพญานาคเลยนี่
ใครบอก
มีคนบอกมานะ
เหรอ
ครับถ้ามีปานแบบเป็นแบบ เปลือกเป็นแบบเกล็ดปลาเนี่ยลูกหลานพญานาคมาเกิดนะครับนี่
มันกลัว
ผู้หญิงนะวะนี่
ผู้หญิง
เอ้าไหนคนไหนพ่อนี่
มันหลงมาเอาบอกได้บอกกระลุงตัวไหน เดี๋ยวบอกเองมันกินแล้ว
อุ้ยลูกหลานพญานาคครับ เห็นอาจารย์นอตตี้แล้วก็ไม่เห็น
หวยออกตัวไหนจะได้ซื้อขนมมากิน ออกตัวไหน อยู่เดี๋ยวก็บอก
ไหนไหน ดูหลังอีกทีหน่อยลูกโอ้ลูกหลานพญานาคครับนี่เอาแล้วนะครับ ยิ้ม ฮัดอันนั้นเด้อฮัดลำบวงสรวงไว้นี่เก่งกันนี่
อยู่ๆแล้วมันก็บอกอยู่ๆก็
เนี่ย กลัวโทรศัพท์ มาเมื่อกี้72ครับ ถือกระดาษมาบอกยาย
ลุงไม่ว่าหรอก บอกลุงดิเดี๋ยวก็ซื้อขนมให้
ถื อกระดาษเดินมาบอก แม่หมอแมวบอก72ครับ โอ้เอาเด้อครับ
แต่ได้แต่ออกมาส่งงวดแต่ก็เด็ก
ได้มา2 งวดแล้วนี่
อยู่ๆก็47ออกหวยดาวแต่ถูกกันนะ
เนี่ย
แล้วก็มา51
2 งวดติดละฮะฮ่าฮ่า บอกอะไร บอกพ่อดิเอาบอกพ่อดิเรียกออกอะไรลูก
อีกที
สี่สี่
ไปทำไมเราบอกเถอะ ไม่ทำไมลูก
หวย หวยออกอะไร
เขาไม่ฆ่าหรอก
ที่
สีอะไรลูก สีอะไร
เดี๋ยวก็ซื้อขนมมาให้กิน
สีอะไรน้องงานนี่
มีอะไร
ออกตัวไหนไอ้บ่า ฮะ
มาแล้วตัวหนึ่งนะครับเด้อ
บอกออกตัวไหน
น้องไปไหนเนาะน้องนั่น
อยู่ๆถ้าไม่กลัวมันจะบอกตลอดอยู่ๆมันบอกงู
ชัดเจ๋วเลยสี่กี่นี่ เอาอีกตัวหนึงอีกตัวหนึง
ตัวไหนเอก
ไหนตัวไหนเนี่ย ตัวไหน
44
อ่า
445
ฮะ ตัวไหนบอกยายมาชี้ยายดูสิอ่ะตัวไหน
445 ตรงกับความฝันยายเลยเอ้า
ตัวไหนมาดูสิ นี่มาดูสิหวยออกตัวไหนเนี่ยนั่งลง
นั่น
เจเจ
44อีกแล้วครับ
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวยายกินต้องนั่งก่อนนั่งบอกหวยก่อน นั่งให้ดีนั่งดิ เขาไม่ทำไมดอก กลัว
<laughs> ออกไหมลูก
ออกไหม
<laughs> เราบอกทำไมละ44ไม่ออก นั่น
ฮะ เจเจ
ออกไหม
มัน
เอ้า
ออกอื้อนั่นน่ะออก
ออก อุ้ย
ออก
ออกด้วย
บนละล่าง บนละล่าง
โอ้โหชัดแจ๋ว ชัดแจ๋ว คือบอกยายแม่หมอมาแล้ว2 งวดติดเลยครับนี่
ออกไหม ฮะ ฮะ
45 445
ตัวไหนบอกดีๆเลย
ไหน
ตัวไหน ตัวไหน
44มาแน่ ยาย โอ้เรียกยายชัดแจ๋วเลย2 ขวบเองนะครับนี่2 ขวบกว่า
ที่เดือนแล้วมันฉันยังไม่รู้แต่มันถูก2
บอกเลขยายมาแม่นเลย
งวด51กับ47
อือหือ
อยู่ๆมันก็เดินบอกเขาท่วม วันนั้นก็ออก37มันไปเคาะอยู่น่ะเลข3นะ37ออกตรงนี้ออกตรงนี้ก็ออก37
เลขอะไรเนี่ย
ก็ท้ายรถน่ะ37
โอ้ไปเคาะท้ายรถยาย นู่นน่ะคันขาวเนี่ย
ถูกกันคนละ100 200
ไปเคาะเลขทะเบียนเลย
เด็กทะเบียน
โอ้โห
ก็ออก
งวดนี้ตามต่อครับงวดที่3จากน้องอะไรนี่โอ้คุยกันตั้งนานไม่รู้จักชื่อเลยนี่ น้องอะไรลูก
ชื่ออะไร
<laughs> น้องซีซี ออกไหม โอ้โหชัดแจ๋ว
ออก
น้องอะไรครับชื่อน้องอะไรนี่
หัวเราะแล้ว ชื่ออะไร ไม่รู้
รู้
รู้
รู้ด้วย ชื่อน้องอะไร
ออกไหม
ไอ้น่ารัก
ฮะ ไม่ต้องกลัวไม่กลัวหรอก
นี่ไม่กลัวแล้วไม่กลัวแล้วชินแล้ว
บอกหวยได้ขอเรียกซื้อขนมมาให้ ออกไหม ออกไหมลูก
พุง
ไหนน่ะตัวไหนไปชี้ด้วยน่ะรถคันไหน
เอาแล้ว โอ้ตรงนี่ตรงเลขทะเบียนตาเลย
คันไหน
เนาะลูกเนาะ
ชักเริ่มแล้วลูกเริ่มคุย
เริ่มคุ้นละ แหมชอบใจตรงที่มี เกล็ดพญานาคเต็มหลังเลยนะครับเนี่ย
โอ้ยังเงี้ยเป็นเกล็ด
ใช่ครับเกล็ดพญานาคเลยนี่
จะอาบน้ำกัน
ลิงไปไหนนั่น
ตัวไหน มันเคยชี้ให้ถูก2 ทีแล้วไหมนะ
เอาเร็ว7
ตัวไหน ชี้ดู เดี๋ยวก็วิ่งชี้ทางหน้าเดี๋ยวก็วิ่งชี้ทางหลังก็เล่นอย่างเงี้ย หวยออก37ตอนเย็น เลขลาว
74ดูได้ไงว่า74แหมเดินทะเบียนตา
ออกตัวไหนบอกลุงดิ
ออกไหม
ไปชี้ดูดิไป ตัวไหน ตัวไหนไปชี้ดิ
ตู้ ไม่หรอวะ
ใกล้ๆมันชี้ตัวไหนวะน่ะ
37ชี้7ก่อนเรามาชี้3
เดี๋ยวก็ชี้ข้างหน้าเดี๋ยวก็ชี้ข้างหลังเนี่ย มันไม่มีเนื้อมันไม่ได้มันเสีย ร่วงหมด แล้วนี่ไปทำงานใคร ฮะ ไปทุกวันเลย ไหนชี้ลุงดูดิตัวไหน
ชี้แล้วรู้แล้วคันนี้
ตัวไหน
นั่น
ตัวไหนชี้ก็ เฮ้ย แล้วแม่ไปไหน
ไปแล้วเขินละ
วานที่นั่น
ชื่อน้องอะไรนี่ ไม่ใหญ่
จ้ะ
ชื่อน้องน้องเขาชื่ออะไร
เอวา
เอวา น้องเอวา โอ้
นี่ง่ายนะมึง
ไปชี้ข้างในแล้วมั้งนั่น <laughs> งวดที่แล้วงวดเคยออก37นะน้อง เอวา เอวาบอก ไหน เอา <laughs> เอาไปทางไหนล่ะ <laughs> ไปแล้ว ชี้ดิลูกชี้ดิ หนีเลยเอากลัวเลยคันนี้ <laughs> โอ้ไม่มีอะไรไม่มีอะไร กลัวเลย ไม่ลองลุงไม่ลองไม่ลองลุงไม่ทำอะไรหรอก กลัว <laughs> กลัวกลัวกลัว กลัวลุงกลัวลุง
กลัวโทรศัพท์ ลุงมาทำไมลุงไม่ทำไมโอ้ลุงไม่ทำไม
<laughs> เออน้องเอวา
ไปหาแม่ไป
อืม
ออกไหมก็รถอ่ะ ฮะ ออกไหม ออกตัวไหน ตัวไหนแล้วพี่กัน
นั่นฉี่เลย
เวลาพูด วันนั้นก็เวลาตัวไหน
ไหนลูกเอ้าให้ยายพาไปก่อนเราเข้าใกล้
เดี๋ยวได้ซื้อนม
กลัวเรา
เออซื้อนม
ชื่อนม
นมเดี๋ยวตาซื้อนมนะเดี๋ยวชี้ดิชี้ตัวไหน ตัวไหน ตัวไหน ตัวไหนชี้ดิ ยายจะรู้ไหมตัวไหน
ตัวนี้แหละมันเนาะ
ตัวไหน
ปึ๊บ เจ็ด
ตัวไหนอีก แล้วตัวไหนอีก
เจ็ดยอ
ตัวไหน
มีเจ็ดแต่เรื่องวันนี้ครับ
ไหนเนี่ยเลขเนี่ยอยู่เนี่ยออกตัวไหน มันไม่มาชี้อย่างดูนั่นวนไปวนมาอยู่เงี้ยอยู่เงี้ยอยู่เงี้ยหน้าหลังหน้าหลัง
เออ
พอมืดมาออก37
นั่น
โอ้ยเฮ
สุดยอด เอานะครับเลขขนาดนี้
กำ
คือเขามี
ลังพูด
เขามีเส้นมีอะไรครับสิ่งที่เรามองไม่เห็นได้นะบางที กุมารอาจจะมานั่งเล่นกับเขาแล้วก็มาชี้บอก
ก็บอก
เนาะ
แม่มันฆ่า
อืม อืม
ฉันไม่ให้มีเลยฉันก็เหมือนบาปกรรมเนาะ
เอาเป็นแค่แนวทางเลยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับบอก
ออกไหม
44ออกแน่นอนว่ะเอ้าขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้
ไม่ใช่ 474เด้อ ไปหาแม่ค่ะพ่อไป
นะครับ
ในบ้าน
เป็นแค่แนวทางนะครับ
น่ะมัน
ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
ซื้อเนื้อมาโลให้
เราก็ฝากติดตามทางช่อง เพจ Facebook พี่อ๋อลูกอีสานเอาไว้ด้วยนะครับเผื่อไม่พลาดเลขเด็ดเลขดังนะครับของรัฐบาลไทยนะครับเด้อ แล้วก็ที่ลงประจำก็คือช่องรัชนี ชาแนล วันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ให้เป็นแนวทางสำหรับ ของหวยของเราขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ